ยงปรบมือดังๆต้อนรับพี่นัททิวด้วยค่ะ
สวัสดีครับ รู้ไหมว่าเธอเท่านั้นที่สำคัญกับฉันไม่ต้องพูดแต่ฉันจะทำให้เธอแล้ววันหนึ่งเธอรู้ว่าใครที่แอบเพ้อ และมีแต่เธอคนเดียวในใจ เธอจะเห็นกันแค่ เท่านั้นพอ แค่คนคนนี้อยากได้อยู่เคียงข้างกัน ใจอยู่ดูแลแต่เธอก็เธอจะมีฉันคอยผูกพันห่วงใยอยู่ทุกวันรู้บ้างไหมว่าเธอคือคนสำคัญ ในหัวใจอยากอยู่ดูแลแต่เธอได้ทำเพื่อเธอไม่เรื่องใดๆไม่เอาอะไรแล้วรู้บ้างไหมไม่มีวันไหนฉันไม่รักเธอก็เพราะเธอคือคนสำคัญของใจ เอาเสียงกรี๊ดดังๆทีหนึ่งแล้ว โอ้โอ้โอ้ หูหูดับแล้ว สุดยอดเลย แม้ว่าจะนานแค่ไหนไม่รู้ว่าวันไหน ที่เธอได้พูดคำว่าฉันรักเธอแค่ได้ทำอย่างนี้ดูแลเธอเสมอ ได้ทำแค่นี้ก็ยังดีใจ เธอจะเห็นกันแค่ เท่านั้นพอ แค่คนคนนี้อยากได้อยู่เคียงข้างกันเอาว่าไง อยากอยู่ดูแลแต่เธอก็เธอจะมีฉันคอยผูกพันห่วงใยอยู่ทุกวันรู้บ้างไหมว่าเธอคือคนสำคัญ ในหัวใจอยากอยู่ดูแลแต่เธอได้ทำเพื่อเธอไม่เรื่องใดๆไม่เอาอะไรแล้วรู้บ้างไหมไม่มีวันไหนฉันไม่รักเธอ ก็เพราะเธอคือคนสำคัญของฉัน เธอเท่านั้นเท่านั้นอยู่ข้างในโอ้ คนสำคัญสำคัญของหัวใจเธอเท่า เท่านั้นอยู่ข้างใน อ่าสวัสดีทุกคนอีกทีนึงนะครับ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะครับ แนะนำตัวสักนิดหนึ่งนะครับผมก็ชื่อพี่นัททิวนะครับ ยินดีมากๆที่วันนี้ได้มาร้องเพลงให้น้องๆฟังนะครับ แต่ว่าเวลาดีๆมาผ่านไปเร็วนะครับ เราก็มาร้องแค่สามเพลงเท่านั้นเองนะครับ นั่นไง เป็นอย่างนี้ทุกที่เลยทำไมล่ะสามสามเพลงก็เยอะนะสามเพลงก็สิบห้านาทีแล้วล่ะเกือบแล้ว <laughs> เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเพลงสนุกสนุกผ่านไปแล้ว เพลงต่อไปพี่ร้องเพลงช้าให้ฟังบ้างดีกว่านะครับเผื่อว่าน้องๆคนไหนน่าจะเคยรู้จักเพลงนี้แล้วก็น่าจะชอบนะครับไปฟังกันเลยครับ ขอบคุณครับ ก็ถ้าใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ ข้างหลังกรี๊ดดังมาก แอบมองสายตาของเธออยู่ อยากรู้เธอคิดอะไรกับฉัน ขอบคุณครับ คิดว่าเป็นแค่เพื่อนกัน หรือมีอะไรปิดบังไว้ สบตาของเธอกับฉันหน่อย อย่างน้อยพอมีหวังได้ไหม ช่วยมองตอบฉันอย่างตั้งใจ ให้ใจฉันได้สัมผัสใจ จากเพื่อนที่รู้จักเป็นคน ที่รู้ใจ ก็ความรู้สึกมันเปลี่ยนไป จะทำยังไงก็ไม่เหมือนเดิม รู้ไหม ในวันนี้ไม่เหมือนเก่า รู้ไหมใครแอบเหงาคิดถึงเธอ รู้ไหมอยากบอกรักเธอกลัวเกินทนไม่ไหว ที่จะห้ามใจ ไม่ให้รักเธอ แอบคิดเข้าข้างตัวเองบ่อย อ่ะขอดูมือหน่อยแล้ว ให้ฉันน่ารักมาก และทุกทุกทีที่พบกัน เพียงเธอยังทำให้หวั่นไหวจากเพื่อนที่รู้จักเป็นคน ที่รู้ใจ ก็ความรู้สึกมันเปลี่ยนไป จะทำยังไงก็ไม่เหมือนเดิม เอาใครร้องได้บ้างช่วยกันร้องหน่อยครับ รู้ไหม ในวันนี้ไม่เหมือนเก่า รู้ไหมใจแอบเหงาคิดถึงเธอ รู้ไหมอยากบอกรักแต่กลัวเกินทนไม่ไหว ได้แต่ห้ามใจ ไม่ให้รักเธอ โอ้ รู้ไหม ในวันนี้ไม่เหมือนเก่า รู้ไหมเอาไงใครแอบ มามารู้ไหมอยากบอกรักแต่กลัวเกินทนไม่ไหว ได้แต่ห้ามใจ ไม่ให้รักเธอ โอ้ทนไม่ไหว ที่จะห้ามใจ รู้ไหมเธอ ขอบคุณครับ มันผ่านไปเร็วจริงด้วยสองเพลงแล้วอ่ะ โอ้โห รู้สึกผิดยังไงก็ไม่รู้อ่ะ แต่ว่าแต่ไปทุกที่ก็ร้องเท่านี้แหละเอางี้เอางี้เมื่อกี้นี้มีข้อตกลงกันว่าเมื่อเราพูดว่าเมจิไพเก้นต้องตอบว่าอะไรครับ มาดังๆเมจิไพเก้น เมจิไพเก้น ขอดังกว่านี้นิดนึงเมจิไพเก้น โอ้น่ารักมากถ้างั้นเพลงต่อไปเป็นเพลงสนุกสนุกมอบให้เป็นของขวัญให้กับน้องๆทุกคนแล้วกันนะครับ ชื่อเพลงว่า น้อยกว่ารักมากกว่าชอบเป็นของเพลงครับ เอาล่ะ เพลงสุดท้ายแล้วนะครับอยากให้ทุกๆคนชูมือขึ้นมา ชูมือขึ้นมา โอ้โหเจ๋งมากเจ๋งมากลุกเลยอ่ะ ไม่ต้องคิดถึงเยอะไม่ต้องเจอทุกวันแค่โทรมาบางวันบิดไปหากันเท่านั้นพอไม่ต้องถึงขั้นรักรอ แค่มากกว่าชอบก็พอแล้ว ไม่ต้องมานั่งห่วงแต่ห่วงกันทุกที ให้กันแค่บางทีแค่นี้ก็พอก็ชื่นใจไม่เคยผูกมัดใจกันแค่รู้ว่าเราผูกพันที่กันก็พอ ให้เราโพสกันไปก็ดูดูกันไปถึงแม้เธอจะมีใครก็บอกให้เธอมีเอาให้เธอ enjoy แล้วก็ enjoy แต่ว่าไม่ใช่ boyfriend ก็เคยคิดว่าโอเคก็ยังคิดถึงตอนจบเองช่วงนี้เรามีกันถึงแม้เธอจะมีใครไม่มีการผูกมัดเพราะมีแค่ความผูกพันแค่ดูแลกันไปเอาเธอคิดว่ายังไงอ่ะเสียงนี้ดังๆทีนึง เธอมาบางวันไม่ปีหากันเท่านั้นพอไม่ต้องถึงขั้นรักหรอกแค่มากก็ชอบก็พอแล้ว ไม่ต้องมานั่งห่วงแต่ห่วงกันทุกที ให้กันแค่บางทีแค่นี้ก็พอก็ชื่นใจไม่เคยผูกมัดใจกัน แค่รู้ว่าเราผูกพันมีกันก็พอ ไม่เห็นจะต้องรู้ว่าเพราะขนาดไหนไม่สำคัญ ก็แค่ทุกวันนี้ให้เรารู้สึกในทุกทุกคืนวัน เอาล่ะเมจิไพเกน เมจิไพเกน สุดท้ายแล้วพอตอบแล้วกรี๊ดต่อดังๆนะเมจิไพเกน เก่งมาก ไม่ต้องคิดถึงเยอะ ต้องเจอทุกเอามือด้วยใครชูมือขอให้หาแฟนหน้าตาดีๆได้ นั้นรอไม่ต้องถึงขั้นรักหรอกมุกนี้ได้ผลทุกที่เลยอ่ะ <laughs> ก็พอแล้ว ไม่ต้องมานั่งห่วงแต่ห่วงกันทุกที ให้กันแค่บางทีแค่นี้ก็พอก็ชื่นใจไม่เคยผูกมัดใจกันแค่รู้ว่าเราผูกพันมีกันก็พอ อ้าวสุดท้ายแล้ว ไม่ต้องคิดถึงเยอะ ไม่ต้องเจอทุกวันแค่โทรมาบางวันไม่ปีหากันเท่านั้นพอไม่ต้องถึงขั้นรักหรอกแค่มากก็ชอบก็พอแล้ว ไม่ต้องมานั่งเป็นห่วงแต่ห่วงกันทุกที เจอกันแค่บางทีแค่นี้ก็พอก็ชื่นใจไม่เคยผูกมัดใจกันแค่รู้ว่าเราผูกพันมีกันก็พอ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆกับพี่นัทของเราด้วยค่ะ แหมวันนี้รู้ก่อนด้วยไหว้ก่อนเราด้วย
ชิงไหว้ก่อนเลยครับ
ชิงไหว้ก่อนด้วยเจอกันโรงเรียนที่สามแล้ววันนี้โรงเรียนสุดท้ายของเราแล้วด้วยนะคะโอ้โหแม่มีทิ้งท้ายด้วยทางนู้นน่าจะเก็บมาตั้งแต่ตอนมานั่งเงียบๆเมื่อกี้แล้วนะคะ
อ่ะของวันนี้ ครับผม ครับ
พี่นัทขึ้นนั้นเสียงสูงร้อยเดซิเบลเลยทีเดียว เสียงมาปรี๊ดตลอดเลยอ่ะเดี๋ยวให้พี่นัทบอกความรู้สึกนิดนึงค่ะวันนี้รู้สึกไงเป็นครั้งแรกด้วย
กรี๊ดเลยครับ
ที่มาวิทยาลัยเทคนิคอุทัยธานีใช่ไหมคะรู้สึกยังไงบ้างวันนี้มาเจอสาวๆหนุ่มๆหน้าตาดีที่นี่กัน
ครับ ครับผมก็หน้าตาดีจริงๆด้วยนะครับก็เอาเป็นว่าวันนี้รู้สึกดีใจมากที่ได้มาร้องเพลงนะครับสามเพลง
จริงเห็นไหมเออ ค่ะ
ย้ำตรงสามเพลงอยู่นั่นแหละ
คือจริงๆอยากร้องเยอะกว่านี้จริงๆแต่เผอิญติดงานคิวซ้อนนั่นเอง <laughs> ไม่ใช
ใช่ ครับ สามไปก่อน่ สามไปก่อนนะครับสามนี้ก็จะหมดสต็อกแล้วครับไม่รู้จะเอาเพลงอะไรมาร้องแล้ว
ค่ะ อ้าวมีแค่นี้จริงๆไม่ใช่ไม่ใช่แล้วนะคะคือ
ใช่ครับ เอาเป็นว่าดีใจมากวันนี้ได้มาร้องให้กับน้องๆฟังนะครับก็หวังว่าจะได้มีโอกาสหน้าที่จะได้กลับมาร้องเพลงให้ฟังกันอีกแล้วกันนะครับ
อ่า จ้ะ อืมแล้ววันนี้ทุกคนรู้ไหมคะว่าพี่นัทมาในฐานะอะไรคะ นี่ชัดเจนกันทุกคน
โอ้โห ไปเตรียมกันมาหรือเปล่าครับเนี่ย
เมื่อกี้มีกระซิบบอกกันด้วยนะคะด้านหน้ามาในฐานะของพรีเซนเตอร์นมเปรี้ยวเมจิไพเกนนั่นเองรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งเขาเรียกว่าได้ทำกิจกรรมกับเมจิไพเกนตลอดทั้งทริปของเราเลยนะคะ
ครับ ครับ ครับโอ้โหอันนี้ก็สุดท้ายแล้วนะของทริปนะครับผมก็
อืม
ทุกๆที่ที่ไปก็ได้รับการต้อนรับแล้วก็ตอบรับอย่างดีที่นี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่โอ้โหเวลาร้องเพลงก็กรี๊ดโบกมือให้การต้อนรับจนเรารู้สึกว่าแบบเออเราดีใจมากๆแล้วก็การเป็นพรีเซนเตอร์นมเปรี้ยวเมจิไพเก้นครั้งนี้ไม่ใช่แค่นำเสนอสินค้าอย่างเดียวแต่ว่าผมได้มีโอกาสทำดีเพื่อสังคมก็คือการเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็มีรายได้เนี่ยนำมามอบให้กับอ่าโรงเรียนที่เคยประสบอุทกภัยมาด้วย
ค่ะ ใช่แล้วก็รวมถึงโรงเรียนแห่งนี้ด้วยนอกจากจะหล่อแล้วยังทำดีด้วยนะคะโอ้อะไรหล่อไหมคะ
ครับ ครับ
แหมเสียงสูงกันเลยทีเดียว
คนที่ตอบคนแรกนี่หารางวัลให้เขาด้วยครับ
อย่าด้านหน้าเสียงอยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้เลยหล่อของจริงนะคะอ่ะสุดท้ายแล้ววันนี้พี่นัทบอกว่ามาเร็วไปเร็วจริงๆแต่ว่าคราวหน้าถ้ามีโอกาสอยู่นะน้องๆดื่มนมกันเยอะๆอย่างเงี้ยไม่แน่พี่นัทอาจจะได้กลับมาที่นี่อีกหนึ่งครั้งก็ได้เพราะฉะนั้นสุดท้ายอยากให้พี่นัทฝากอะไรถึงน้องๆนิดนึงค่ะฝากผลงานนิดนึงว่าจะมีผลงานอะไรบ้างในเร็วๆนี้คะ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับก็ฝากผลงานไว้ด้วยแล้วกันนะครับก็ตอนนี้มีทำงานเพลงอยู่นะครับแต่ว่ายังไม่ได้ปล่อยเป็นซิงเกิลใหม่ให้ได้ฟังกันอยู่ในช่วงคุยงานก็อดใจรอนิดนึงรับรองว่าได้ฟังแน่นอนนะครับแล้วก็ตอนนี้พี่ก็ถ่ายถ่ายละครอยู่ครับผมเรื่องเสือสมิงทางช่องเจ็ดครับ
ค่ะ โอ้โห เสือสมิงนะคะ
ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ on air นะครับผมมีเพื่อนถ่ายดูบอกว่าฉันดูแล้วฉันดูแล้ว
นี่นี่มีมีด้านนี้ดูแล้วนะคะน่าจะเป็นดูเสือไม่ใช่สมิงนะคะ
ไม่ใช่เสือสมิง
เสือป่าธรรมดานี่แหละจากทรงแล้วนะคะยังไม่
<laughs> ใช่ครับ
on air นะคะเสือสมิงในเร็วๆนี้นั่นเอง
ยัง เกิดการซุบซิบโอ้ฉันดูแล้วฉันดูแล้วสนุกมาก
ฉันดูโอ้ยหล่อมาก
อืม
มุมนี้นะ
โกหกมีเพื่อนโกหกนะครับ
ไม่ใช่นะจ๊ะยังไม่ออกยังไม่
ฉันไม่ได้ออก
on air ด้วยก็ฝากไว้ด้วยสำหรับพี่นัททิวของเรานั่นเองขอเสียงกรี๊ดส่งท้ายพี่นัททิวหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
แล้วก็ขอเสียงปรบมือกับพี่นัททิวของเราด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาล่ะแต่ว่าเดี๋ยวพี่นัททิวจะยังอยู่กับเรา